แต่ศาลเจ้าพระเจ้าตากพระเจ้าตากที่มาจาก
คันนี้โชคดีเลยพระอาจารย์นั่งคันนี้ เครื่องทำบุญอยู่คันนี้ แล้วก็คณะของเรานั้นเป็นคณะหน่วยกล้าตายอยู่แต่มาคิดหลายคนก็หยุดกันหมด มีส่วนใหญ่ก็หยุดกันนะโยมก็มีพวกหน่วยกล้าตายเนี่ยแหละไม่กลัว นะถึงที่ตายก็ไม่วายชีวาวาสโยม นะคนมีบุญนั้นอัธยาศัยในบุญทำบุญก่อน บางคนนั้นกลัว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 จนไม่ได้ทำอะไรปีหน้าเนี่ยจะทำบุญยากกว่านี้อีกหมายถึงทำทานนะ เดี๋ยวซ้ายอีกรอบหนึ่ง นะ ทำบุญภาวนาไปเรื่อยถือโอกาสทำบุญก็อย่าประมาท นะมีโอกาสทำบุญให้ทำเพราะว่ามันจะคลายเครียดโยม ถ้าคนมันเครียดมากๆไม่มีกินมันจะสติแตก และจะเห็นแก่ตัว นะเราไปทำบุญช่วงสุดท้ายของปีนี้ กลับมาก็รักษาอารมณ์ลืมเรื่องทั้งโลกให้หมดโยม ลืมเรื่องให้ทั้งโลกให้หมด อยู่กับปัจจุบันขณะ การได้มีทิ้งเมืองมาเขายากจน โดนกักบริเวณไปไหนก็ไม่ได้ อยากทำบุญก็ทำไม่ได้ เนี่ยเราเนี่ยมีโอกาสมีช่องทำบุญให้รีบทำโยมมีช่องให้ทำบุญให้ทำ ไม่งั้นสติแตก นะจำเป็นต้องอยู่มีคนที่ลำบากกับเราเยอะ นะเพราะนั้นก็ถือว่าโยมในหน่วยกล้าตายทำบุญมาเยอะนี่นิ่งๆโยมนิ่งๆดูแลตัวเองพอสมควรก็ไม่เป็นไร อย่าประมาทพื้นที่เสี่ยงไม่เข้า กลับมาแล้วค่อยเก็บตัวโยมค่อยจำศีลโยม นะตอนนี้ไปทำบุญก่อน ไปทำบุญที่ราชบุรี นะ จะไปไหว้สี่สังเวชจะไม่พาสวดมนต์มากนักนะโยมเราถือว่าเราไปทำบุญพักผ่อนหย่อนใจ ก็จะทำบุญตามอัธยาศัยโยมจะไม่เน้นปฏิบัติธรรม แต่เน้นความสนุกสนานร่าเริง คลองบางกอกใหญ่ โยมสังเกตปีใหม่ ไม่เคยนั่งคันนี้ เป็นทริปสุดท้ายของกองทัพธรรม
1 2 3
คนก็ออกไปต่างจังหวัดเยอะแล้ว ปีที่แล้วไป บ้านโป่งวันวานอยู่
หนึ่ง
ไปกาญจนบุรีเป็นหลักแล้วก็ไป
สอง โอ้ยสาม
ราชบุรีอินเดียมาสร้างวัดท่าน
1 2 3
ฝังตัวแฝงตัวอยู่ในราชบุรีหลายคนไม่ค่อยรู้จัก เราจะไปไหว้สี่สังเวยวัดเดียวได้ไอ้คนนี่กลัว ตายอายุมากแล้วทำบุญก็เยอะยังกลัวตายอีกโอ้
1 2 3
ไอ้ลุงดูนี่สวยจริงเปล่า
เราอายุเกิน 60 แล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวตายแล้วโยมผ่าน
นี่ไง ด้านข้างเขามีจอไงดูว่าสวยจริงป่ะ
แต่เราทำบุญด้วยความไม่ประมาทนะ
ย้อนแสงพอดีเลยไง
หลายคน แล้วเราจะปลอดภัย
จอดซะนานเชียว
ปีใหม่นี้รัฐบาลน่าจะ
โบกมือได้วิดีโอ
ประกาศมาตรการเข้มข้นขึ้น
แล้วก็ภาพนิ่ง
เขาน่าจะรอให้จบปีใหม่ก่อน รัฐ ก็ที่แรกที่เราจะจอดก็คือไปในสถานที่แปลกๆเนี่ยจิตเราจะดี
เขาเจาะเลย
แล้วคนมางานวัด
1 2 3
งานเทศ ที่ราชธรรม พอจัดงานเสร็จ ระเบิดลงตูมเลย ถือว่ามาคราวนี้ร่วมด้วยช่วยกันทำบุญพยุงประเทศ
หนึ่ง สอง สาม
กินยังอ่ะ
หนึ่ง สอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชมชมัยวิทยานะคะ พิธีกรอาสาของคณะกองทัพธรรมธรรมยาตรา วัดอินทารามวรวิหาร แขวงบางยี่เรือเขตธนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ค่ะ วันนี้เป็นวันสิ้นปีนะคะของปีนี้นะคะ คณะกองทัพธรรมธรรมยาตราจะเดินทางไปบำเพ็ญบุญกันที่จังหวัดราชบุรีค่ะ วัดที่เราจะไปกันนะคะ มีวัดกลางวังเย็น วัดถ้ำน้ำ แล้วก็ อุทยานเขางู วัดหนองกวางใหม่ค่ะ ก่อนที่เราคณะเราจะไป บำเพ็ญบุญกันนะคะ เราจะใส่บาตรในตอนเช้าค่ะ จะมี พระอาจารย์รับบิณฑบาต จากคณะเราเราจะเก็บบุญแรกของเราก่อนค่ะ ในตอนเช้า แล้วก่อนออกเดินทางนะคะ เราจะกราบสักการะพระพุทธ รัตนพิบาลประจำโรงเรียนวัดอินทาราม และสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลในการเดินทางของคณะเรานะคะ การเดินทางของคณะเราวันนี้เราจะเดินทางเช้าไปเย็นกลับค่ะ เพราะราชบุรีเป็นจังหวัดที่ใกล้ๆกรุงเทพแค่นี้เองนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรา แวะรับประทานอาหารเช้านะคะ ที่ร้านอาหารฉางทองอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ เมื่อทานอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวคณะเราจะขึ้นรถต่อนะคะ เราจะไปวัดแรกกันคือวัดกลางวังเย็นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดนะคะ สวัสดีค่ะ